ริณดาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนั่งรถ A หนึ่ง ค่ะ จากสนามบินดอนเมืองค่ะ เราจะไปสถานีขนส่งหมอชิตสองกันค่ะ และไปสถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็กค่ะ หรือว่าวินรถตู้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ ได้ย้ายจุดจอดรถโดยสารนะคะ สาย A หนึ่ง A สอง A สาม แล้วก็ A สี่ ค่ะ จากประตูที่ สิบสี่ เราต้องไปขึ้นรถที่ประตู แปด ค่ะ หลังจากที่เราออกมาจากภายในสนามบินแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆเลี้ยวไปทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็เดินตรงไปเลยค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือค่ะ จะมีจุดประชาสัมพันธ์คอยให้บริการนะคะ ตามเส้นทางที่เพื่อนๆจะไปขึ้นรถ A หนึ่ง A สอง A สาม แล้วก็ A สี่ ค่ะ จะมีป้ายบอกตามเส้นทางตลอดเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวหลงนะคะเลี้ยวทางด้านซ้ายมือของเราเลยค่ะ แล้วก็เดินตรงไปค่ะ เราเดินมาถึงทางออกประตูหมายเลขแปดแล้วค่ะ เดินออกไปเลยค่ะ หลังจากที่เดินออกมาจากประตูแปดนะคะ ก็จะเป็นจุดพักผู้โดยสารค่ะ ที่จะคอยรถนะคะ รถ A หนึ่ง มาพอดีเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นรถนะคะ ให้สังเกตป้ายที่อยู่ด้านหน้ารถด้วยค่ะ ถ้ามีป้ายติดไว้นะคะว่าไป บี ที เอส หมอชิต เขาก็จะสิ้นสุดที่ บี ที เอส หมอชิตนะคะ แต่ถ้าไม่มีป้ายเขียนบอกไว้ค่ะ ก็จะวิ่งถึงสถานีขนส่งหมอชิตสองเลยค่ะ อัตราค่าโดยสารค่ะ คนละ สามสิบ บาทค่ะ รถ A หนึ่ง จะพาเราขึ้นทางด่วนไปค่ะ จุดจอดรถส่งผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีที่โรงเรียนหอวังเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ สำนักงานธนาคารทหารไทยค่ะ บี ที เอส หมอชิตค่ะ เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรค่ะ ป้ายที่กำลังจอดนะคะ จะเป็นสถานี บี ที เอส หมอชิต แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือว่ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรค่ะ เพื่อนๆลงป้ายนี้ได้เลยค่ะ แต่ท่านใดค่ะ จะไปหมอชิตสอง แล้วก็วินรถตู้นะคะ ยังไม่ต้องลงนะคะ เรานั่งรถต่อไปเลยค่ะด้านซ้ายมือของเราค่ะ ถ้าวิ่งตรงไปจะเป็นตลาดนัดอตกค่ะ แต่ว่ารถ A หนึ่ง นะคะ จะเลี้ยวเข้าหลังสวนจตุจักรค่ะ ด้านซ้ายมือค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นตลาดนัดของเก่าหน้าตึกแดงค่ะส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นตลาดนัดสวนจตุจักรค่ะ แล้วก็จะเป็น เจ เจ มอ ด้วยค่ะ เราจะวิ่งผ่าน เจ เจ มอ ด้วยนะคะด้านซ้ายมือของเราค่ะ จะเป็นคสมก.ค่ะ เรามาถึงสถานีขนส่งหมอชิตสองแล้วค่ะ พอถึงสถานีขนส่งหมอชิตสองค่ะ พี่ๆเจ้าหน้าที่พนักงานที่อยู่บนรถนะคะ เขาก็จะแจ้งเราว่า รถจอดตรงนี้ค่ะ เราลงได้เลยค่ะ ถ้าท่านใดค่ะ จะเดินทางต่อไปที่สถานีขนส่งหมอชิตสองค่ะ หลังจากลงจากรถ A หนึ่ง แล้วค่ะ ให้เดินเข้าทางด้านประตูด้านหน้า ด้านซ้ายมือของเราได้เลยค่ะ แต่ท่านใดค่ะ ถ้าจะเดินทางไปที่วินรถตู้ค่ะ ให้เลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือของเราค่ะ เพื่อขึ้นสะพานลอยข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามค่ะ เพราะว่าวินรถตู้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีขนส่งหมอชิตสองค่ะ หลังจากลงจากสะพานลอยให้เดินตรงไปเลยค่ะ ข้ามถนนระวังรถนิดนึงค่ะ เราเดินทางมาถึงสถานีขนส่งรถโดยสารขนาดเล็กแล้วค่ะ หรือว่าเราเรียกวินรถตู้ค่ะ เดินตรงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเดินตรงมาค่ะ แล้วก็เข้าไปภายในสถานีนะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกไว้ค่ะ อาคาร A ก็จะไปภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ อาคาร B จะไปภาคกลางค่ะ อาคาร C ไปภาคตะวันออกค่ะ อาคาร D ไปภาคใต้ค่ะ